ตัว Hedén 1 มอเตอร์ Hedén ปกติแล้วเป็นสินค้าจากตัวประเทศสวีเดนนะครับ ตัวนี้ก็คือตัว YMER Hedén YMER มาทั้งหมดอยู่ 4 ชุด ส่วนใหญ่แล้ว Cinema จะนิยมใช้รุ่นนี้กันเยอะมากเลย Hedén YMER นะครับ นี่คือตัว Hedén YMER ตัวนี้จะเป็นตัวหนึ่งถือว่าตัวท็อปในวงการก็ว่าได้เรื่องของ focus speed มอเตอร์เขาค่อนข้างแข็งแรง แต่ผมไม่ใช่มือ Follow Focus นั่นผมจะมาโชว์ตัวนี้ไม่ได้ว่ามันทำแบบไหนนะครับ เพราะว่าพี่ Follow Focus เขาจะรู้เลยว่ากี่เมตรกี่ฟุตเขาจะหมุนได้ดีมาก แต่ตัวมอเตอร์ speed ตัวนี้เป็นมอเตอร์ของทาง Hedén ซึ่ง จะแข็งแรงมาก แล้วก็ speed ค่อนข้างที่จะไว ส่วนใหญ่แล้วทีมพวกหนังละครเนี่ยจะใช้กัน คือเวลาเข้าสุดออกสุดเนี่ย ตัวนี้จะหมุนได้ค่อนข้างเร็วมากนะครับ มันจะมีชุด control อยู่มาให้แล้วก็เป็นสายไฟแบบนี้ อันนี้คือ 1 ชุด นะครับ 1 ชุดจะมีมอเตอร์ จะมี control แล้วก็มีสาย power มาให้ แล้วก็มอเตอร์ก็จะเป็นเกียร์ 0.8 นี่คือตัว Hedén Motor นะครับของสินค้า ตัว Hedén YMER นะเรา YMER มันมาก็เป็นกล่องสีขาวแบบนี้ ส่วนกระเป๋าเนี่ยมันเป็นโฟม สามารถใส่กับเคส Pelican ตัว 1450 ได้พอดี ถ้าใครมี Pelican 1450 ก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับ YMER มันจะขายอยู่เป็นชุดนะครับ ชุดที่มีในร้านก็จะเป็น 1 มอเตอร์